สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง หนึ่งหกแปด Channel ครับ วันนี้ผมมี Honda Brio เสร็จแล้วคันนี้สานฝันเสร็จก็ขายก็จะประมาณนั้น คันนี้สีดำผมมาทำสีเองครับ ก่อนที่จะไปดูรถคันนี้เหมือนเดิมครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วย อย่าลืมกดติดตามช่อง หนึ่งหกแปด Channel ให้ผมด้วยนะครับ คันนี้เป็น Honda Brio ปี สองพันสิบสอง เครื่องยนต์ หนึ่งพันสองร้อย ซีซี i-VTEC ครับ เกียร์ธรรมดา ห้า สปีด Honda เนี่ยมันต้องเกียร์ธรรมดาอยู่แล้ว ถ้าเกิดว่าลูกค้าอยากจะตอบโจทย์ในเรื่องของการใช้งานแบบขับสนุก Honda ต้องเกียร์ธรรมดาเท่านั้นครับ คันนี้เอาไปต่อยอดได้เลยครับ เป็นรถเครื่องเดิม ไม่มีการจูน remap เครื่องยนต์อะไรทั้งสิ้นนะครับ ซื้อมาสานฝันเสร็จรถเป็นชื่อผมเอง เสร็จแล้วผมก็ขาย พูดจริงๆนั่นแหละครับ สานฝันจริงๆ เพราะว่าเลขทะเบียนผมก็จองมานะครับ เพราะว่าผมก็มีค่าใช้จ่ายทั้งหมดในเรื่องของทำสี เปลี่ยนยาง สปริงโช้คของเทอินนะครับ ผมก็ทำใหม่หมด ไม่ได้หวังว่าจะเอากำไรอะไรเลยนะครับ เพราะว่าผมซื้อสานฝันทำสีเสร็จพร้อมขายรถจบในคันนี้ก็เอาไปใช้ได้เลยนะครับ จบแน่นอนสำหรับคันนี้ครับ คันนี้ก็เปลี่ยนของเหลวแล้วนะครับ ผมก็ได้ขับไปต่างจังหวัดมา สองสาม รอบ ก็ถือว่าโอเคผ่านครับ รถคันนี้ก็มาจากนครราชสีมา รถเป็นรถที่บางเดิมแห้ง สีแห้งๆเลยนะครับ แต่ว่าสีดำมันต้องมีการเคลียร์สีเก็บสีอยู่แล้วนะครับสำหรับรถสีดำทุกรุ่นทุกคัน โดยเฉพาะรถ สิบ ปีขึ้นเนี่ยสีมันก็ต้องมีริ้วรอยบ้างเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วของการใช้งานนะครับอ่าโอเค เดี๋ยวผมจะพาไปดูรถคันนี้ครับ ว่าจะสวยขนาดไหน เราไปดูรถกันเลยครับสานฝันกันเสร็จแล้วก็ปล่อยกันไปได้เลยนะครับสำหรับ Honda Brio คันนี้จริงๆผมเป็นคนชอบรถซิ่งมากนะ แล้วก็เป็นชอบเป็นคนที่ชอบรถ Honda มากนะครับ แล้วก็เป็นคนที่ชอบรถสไตล์แบบนี้นะครับ แต่งแบบเดิมๆนะครับ ไม่หวือหวามาก ไม่ต้องเน้นไม่ต้องเน้นแรงมากครับ พูดตรงๆนะครับ เพราะว่าตอนที่ผมเรียนเนี่ยผมอยากได้มากเลย Honda Brio ตอนแรกผมก็มองว่ามันเป็นรถอะไรนะครับ แต่พอดูๆไปนะครับเกิดความชอบขึ้นมาทันทีนะครับ มันก็ตอบโจทย์ในการใช้งานครับ ตั้งแต่สมัยเรียนนะครับ เห็นเพื่อนใช้อยู่ผมก็อยากได้ แต่ตอนนี้คือผมมีกำลังผมก็มาสานต่อ แล้วก็ขายไป รถคันนี้เป็นชื่อผมเองนะครับ ลูกค้า แล้วก็ให้ทะเบียนสวยไปด้วยนะ ทะเบียนผมก็จองมา ทุกอย่างมันมีต้นทุนหมดนะครับ แม้กระทั่งเลขสวยนะครับ คันนี้เลขสวยด้วยนะครับ รถผมเลขสวยทุกคันไม่ต้องห่วง อ่ะ คันนี้เป็นเครื่องยนต์ หนึ่งพันสองร้อย ซีซี เก้าสิบ แรงม้าครับ เป็นเครื่องยนต์ i-VTEC ครับ i-VTEC ก็นวัตกรรมใหม่ของ Honda แล้วนะครับ ถ้าเป็นรุ่นเก่าๆนะครับ ก็จะเป็นเครื่องยนต์ VTEC แต่คันนี้เป็น i-VTEC คันนี้ตอบโจทย์มากนะครับ เครื่องยนต์ หนึ่งพันสองร้อย ซีซี เก้าสิบ แรงม้า ประหยัดน้ำมันมากๆครับ เหมาะสมสำหรับสายซิ่ง แล้วก็เหมาะสมในยุคน้ำมันแพงด้วยนะครับ ประหยัดน้ำมันมาก โอเค เดี๋ยวผมจะพาไปดูภายในแล้วก็ภายนอกแล้วก็ห้องเครื่องครับว่าจะสวยขนาดไหน รถคันนี้มาแห้งๆนะครับ แต่ว่าผมมาทำสีใหม่ครับสำหรับบอดี้รถคันนี้นะครับ ตอนมาก็เป็นสีเดิมเลยครับ เดิมโรงงานเลยนะครับ ไม่เคยทำสีนะครับ แต่ว่าสีมันมีริ้วรอยเยอะนะครับ ผมก็เลยไปเก็บสี และคันนี้นะครับสีห้องเครื่องเดิมครับ คานหน้าไม่เคยถอดเลยนะครับสำหรับเรื่องตัวคานหน้านี่ครับน็อตคานหน้าเดิมครับเม็ดอาร์คอะไรยังยังอยู่ครบหมดเลยนะครับ เครื่องยนต์แห้งแน่นอนนะครับนี่ครับคานหน้าไม่เคยถอดครับ แล้วก็รถไม่มีชนหนักแน่นอนครับ เพราะว่ารถสายเก็บนะครับ สายสานฝันของผมเหมือนกับว่าเก็บรถผมก็หาบอดี้แห้งๆอยู่แล้วสำหรับรถทุกคันที่ผมเอาเข้ามานะครับ ผมเป็นคนรักรถจริงๆนะครับ ผมก็เลือกบอดี้ที่มันสวยๆเลย ผมไม่จำเป็นต้องไปเอารถช้ำมามันปั้นยังไง มันก็ไม่ปั้นไม่มีเสน่ห์นะครับ แต่คันนี้ก็เป็นรถแห้งๆเดิมๆครับ มาดูเบ้าหัวโช้คกันนะครับ เบ้าหัวโช้คด้านขวาของตัวรถครับ เม็ดอาร์คยังอยู่ครบ ซิลิโคนเดิมจากโรงงาน ซอกเดิมนะครับ รถไม่มีชนหนักแน่นอนนะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับ ก็จะมีระบบเบรก เอ บี เอส มาให้ด้วยนะครับ ควบคุมด้วยระบบเบรก เอ บี เอส นะครับ ก็จะมีตั้งแต่รุ่นเริ่มต้นเลย เพราะว่ากฎหมายไทยเขาเน้นความปลอดภัยให้กับผู้โดยสารผู้บริโภคแล้วนะครับสำหรับเรื่องอ่ายานยนต์นะครับ ก็จะมีกฎหมายคุ้มครองของเขาอยู่นะครับ ก็เครื่องยนต์ดีครับ คันนี้เครื่องยนต์เงียบมากนิ่มมาก ก็สไตล์เดิมนะครับ เพราะว่าผมสานฝันในเรื่องของ คืออยากได้รถรุ่นนี้ในสมัยเรียนนะครับ เห็นเพื่อนขับผมก็อยากได้นะครับสำหรับเรื่องตัวด้านซ้ายของตัวรถครับเบ้าหัวโช้คเดิมครับ ไม่มีรอยอาร์คไม่มีรอยจัดตัดต่อหรือเจียแต่งนะครับ ก็คือเป็นเม็ดอาร์คเดิมจากโรงงานซิลิโคนเดิมจากโรงงานครับ สีก็จะมีลดลอดเข้ามาบ้างนะครับ เพราะว่ารถทำสีใหม่ที่ผมนะครับ แล้วก็ในเรื่องของฝากระโปรงครับติ๊กเกอร์มอกต่างๆ ยังอยู่ครบครับคำเตือนต่างๆ ของโรงงานก็ยังอยู่ครบครับ แล้วก็ฝากระโปรงด้านซ้ายนะครับ ด้านซ้ายก็ติ๊กเกอร์ยังอยู่ครบครับ บอกเบอร์น้ำยาแอร์ยังอยู่ครบครับ แล้วก็อาร์โค้ดต่างๆ ยังอยู่ครบหมดครับ นี่สวยนะ รถเคยขยับทำสีครับ อาจจะโดนเม็ดหินนะ เม็ดหินเยอะมากนะคันนี้นะครับ เป็นรถใช้งานจริงๆนะครับ อ่า สวยนะคันนี้ หนึ่งพันสองร้อยซีซี เก้าสิบ แรงม้านะครับ แล้วก็ไฟหน้าครับ ขัดใหม่เท่าที่จะขัดได้นะครับ ตอนแรกมาก็มันก็เหลืองนะครับ ผมก็มาขัดใหม่นะครับ ตามสไตล์ของรถ สิบ ปี ยางก็จะเป็นยางใหม่นะครับ ซื้อสานฝันจริงๆนะครับ พอทำเสร็จผมขาย สปริงโหลดของเทอินนะ ลูกค้าสีเขียวนะ สปริงเขียว เบอร์ยาง หนึ่งเก้าห้า ห้าสิบ อาร์ สิบห้า ครับ ดอกยางใหม่เลยปี สองพันยี่สิบสี่ ปีปัจจุบันเป็นยางของเลนโซนะครับ เป็นยางยี่ห้อเดียวกับล้อแม็ก ลายสวยแก้มสวยครับ ยางยี่ห้อนี้นะครับ ผมก็เปลี่ยนให้ หนึ่ง ชุดครับ ไม่มีอะไรมาล้างเรื่องความชอบได้นะครับสำหรับเรื่องการทำรถของผมนะครับ รถก็ทรงดีครับนะครับ รถทรงดีมาก อ่ะโอเค เดี๋ยวผมจะพาไปดูด้านหลังของตัวรถกันครับสำหรับด้านหลังของตัวรถครับ มาดูข้างหลังนะครับ Brio รุ่นนี้นะครับ ยังไม่มีปัดหลังนะครับ มันจะมีรุ่น Minor กว่านี้ก็มีปัดหลังแล้วก็เลิกผลิตไปนะครับ แล้วก็จะเป็น Amaze เป็นตัวใหญ่ขึ้นมานะครับ ก็จะประมาณนั้น แต่รุ่นนี้เป็นรุ่นที่น่าใช้สุดละนะครับ ราคาจับต้องได้แล้ว ออกห้างก็แพงอยู่นะ แต่คันนี้ หนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทครับ Honda Brio ข้างหลังก็จะเป็นกระจกบานเต็มนะครับเนี่ย คือผมชอบมากเลยนะครับ ก็ดูดีไซน์มันดูเล็กน่ารักกระทัดรัด แล้วก็เรียบหรูไปในตัวครับ ก็ก็ถือว่าโอเคนะสำหรับดีไซน์ของ Honda เนี่ย มันสวยอยู่แล้วครับ Honda เนี่ยมันทำสวยตั้งแต่รุ่นเก่าๆแล้วนะครับ สำหรับคันนี้ก็ยังไม่ใช่ดิสสี่ล้อนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูภายในอีกทีหนึ่ง fitment ดีนะครับ ท่อเดิม สไตล์เดิม เสียงเครื่องเดิม ท่อเดิมทั้งหมดนะครับอ่าเดี๋ยวผมจะพามาดูก็คือไฟท้ายเนี่ยก็เป็นของแท้อยู่นะครับ ไฟหน้าไฟท้ายของแท้อยู่นะครับ ก็คือรถไม่มีอุบัติเหตุหนักไม่เคยชนเลยนะครับ แล้วก็ในเรื่องของยางใหม่ทั้ง สี่ เส้นนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูยางอีกรอบหนึ่ง ยางด้านหลังนะครับ ดูคีบยางนะครับ ใหม่ไม่ใหม่ คือยางผมเพิ่งเปลี่ยนมาจาก ร้านพี่ต้อมไม่นานนี้เอง ตุ่มยางยังอยู่ครบหมดนะครับ นี่ คือยางใหม่เลยทั้ง สี่ เส้นนะครับ ยางปี สองพันยี่สิบสี่ ครับลูกค้า สวยนะ รถคันนี้พร้อมใช้แน่นอนครับ แล้วก็ของเหลวเปลี่ยนให้หมดนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะพาไปดูด้านหลังครับ มาดูด้านหลังของรถคันนี้ครับ แล้วก็เดี๋ยวผมถ่ายให้ดูพวกเม็ดอาร์คนะครับ นี่ครับ เม็ดอาร์คจะเดิมทั้งหมดนะครับ รถไม่มีการตัดต่อนะครับ อ่ะ เดี๋ยวขอแสงสว่างสว่างนิดนึง อ่ะ โอเคครับ เม็ดอาร์คเดิมครับ รอยต่อเดิมจากโรงงานยังอยู่ครบหมดนะครับ ลูกค้า นี่ครับ อันนี้คือรอยต่อเดิมจากโรงงานนะ แสงมันจะจ้าๆนิดนึง อ่ะ โอเค ไม่เป็นไร ก็เห็นชัดก็โอเคแล้วนะครับ นี่ครับ เม็ดอาร์คเดิมจากโรงงานครับ รอยต่อเดิมจากโรงงานด้านซ้ายของตัวรถนะครับ ผมบอกอย่างนี้นะครับ ผมบอกตรงๆ รถที่ผมเอามาสานฝันเนี่ย หรือว่ารถที่ผมเอามาเก็บสะสมเนี่ย ก็คือผมเลือก body แห้งๆอยู่แล้วครับลูกค้า นี่ครับ รอยต่อเดิมเม็ดอาร์คเดิมจากโรงงาน นี่ครับ เม็ดอาร์คเดิมจากโรงงานทั้งหมดครับ รถไม่มีชนเลยนะครับ ตรงนี้เป็นคานหลังเดิม เป็นสีเดิมจากโรงงานเลยนะครับ เดี๋ยวให้ดูชัดๆนะครับ คานหลังก็จะเป็นสีเดิมจากโรงงานนะครับ ลูกค้านี่ครับ มีรอยขนของขึ้นขนของลง เป็นเรื่องปกติแล้วข้างหลังเอาไว้เก็บของ นี่ครับ ช่องยางอะไหล่เดิมครับ เดิมไม่มีชนเลย ไม่เคยชนนะครับ ถ้าเกิดว่าลูกค้าตรวจสอบว่าเคยชนหนักเอามาคืนผมเลย แล้วอย่างหนึ่งนะครับ ผมเลือก body ที่มันไม่ผุนะครับ รถสวยแล้วก็ไม่ผุนะครับ body สวยนะครับ body แห้ง ผมจะเล่นประมาณนี้ อ่า Brio ต้องปิดเบาๆนิดนึงนะครับ เพราะว่าในเรื่องของกระจกมันบานใหญ่ นะครับ ถ้าปิดแรงก็จะแตกสำหรับภายในรถคันนี้ครับทำสปาให้แล้วนะครับ ก็ถือว่าสวยนะ ซักพรมซักเบาะให้นะครับ แล้วก็ในเรื่องของเกียร์จะเป็นเกียร์ธรรมดานะครับ เกียร์ก็จะเป็นเกียร์ธรรมดานะครับ ลูกค้า แอร์เย็นเพลงเพราะนะครับ คันนี้ก็จะเป็นตัวเริ่มต้นเกียร์ธรรมดา ห้า speed นะครับ แล้วก็จะมีตัววัดรอบนะครับที่ติดตั้งเสริมขึ้นมานะครับ ตรงนี้ใช้งานได้นะครับ ตรงนี้ใช้งานได้ เดี๋ยวผมเปิดให้ดูอีกทีหนึ่ง แล้วก็เดี๋ยวผม test ระบบให้ดูอีกทีหนึ่ง เดี๋ยวให้ดูความสมบูรณ์ของภายในก่อนนะครับสำหรับเรื่องภายในครับ เบาะก็สวยงามนะครับ เบาะมันสวยมาอย่างนี้อยู่แล้ว ภายในจริง ๆ มันสะอาดมาอยู่แล้วครับ ลูกค้า สะอาดมาก แผงประตูสวยนะครับ แผงประตูสวยเลย แผงประตูเนี่ยขาวนวลนะครับ แผงประตูขาวนวลทั้งคัน ภายในเบาะสวยขาวนวลทั้งคันครับนะครับสำหรับด้านหลังนะครับ ด้านหลังภายในนะครับ ขาวนวลทั้งคัน ผมบอกอย่างนี้ดีกว่า เพราะว่ารถไมล์ไม่ได้เยอะนะครับ รถไมล์น้อยนะครับ รถไมล์น้อย แล้วก็ ในเรื่องของสีเนี่ยก็จะมีริ้วรอยบ้างเพราะว่าเป็นรถผู้หญิงใช้นะครับตอนที่ผมซื้อมา ก็โดนเบียดโดนอะไรบ้างเป็นเรื่องปกติคือไม่ได้เบียดแบบลึกไม่ได้เบียดแบบหนักนะครับเบียดแค่เป็นริ้วรอยขนแมวอะไรประมาณนี้นะครับมีรอยแมวข่วนอะไรประมาณนี้ครับแล้วก็ประตูนะครับสวยอย่างเงี้ยทุกบานนะครับรอยขึ้นลงนะครับก็จะประมาณนี้นะครับก็จะมีบ้างนะครับสำหรับริ้วรอย แล้วก็ในเรื่องของเสานะครับติ๊กเกอร์ยังอยู่ครบนะครับ ตรงนี้จะเป็นเสาสีเดิมจากโรงงานครับลูกค้า นะครับ เสาสีเดิมจากโรงงานนะครับติ๊กเกอร์เนี่ยเป็นติ๊กเกอร์บอกลมยางเดิมจากโรงงานนะครับลูกค้าเนี่ยครับสีเดิมนะประตูไม่เคยถอดนะครับสีผมทำเองนะครับประตูไม่เคยถอดครับเนี่ยรถบางมาก เนี่ยรถบางมากจริงๆนะครับไปดูด้านซ้ายของตัวรถกันครับ สำหรับด้านซ้ายของตัวรถครับแผงประตูขาวนวลแบบนี้ทั้งคันนะครับลูกค้าแอร์เย็นนะครับ speed แอร์ใช้งานได้ดีหมดนะครับแอร์เย็นมากนะครับคันนี้อ่าสวยนะ เบาะสวยครับ ผมบอกได้เลยว่าสวยภายในสวยครับมีแอร์แบ็กคู่หน้าให้ด้วยนะครับสำหรับคันนี้นะครับรุ่นนี้ด้านซ้ายของตัวรถครับกระจกเป็นมือหมุนนะครับดิบๆหน่อยนะครับดิบๆสไตล์รถซิ่งเลยผมเป็นคนที่ชอบรถอะไรประมาณนี้ นะครับแล้วก็ในเรื่องของแผงประตูขาวนวลครับภายในขาวนวลแน่นอนครับ ตั้งแต่ผมทำมาเนี่ยยังไม่มีใครนั่งข้างหลังเลยครับ นี่ครับ รอยถอดเบาะออกไปซักรอยอับรอยอะไรเนี่ย คือยังไม่มีรอยคนนั่งนะ ยังไม่มีใครนั่งนะครับผมขับคนเดียว <laughs> ผมขับคนเดียวนะครับแล้วก็จะมีนั่ง สองสาม รอบก็คือฝั่งนี้แค่นั้นเองนะครับ อ่าสวยนะครับประตูปิดนุ่มทุกบานครับไม่ต้องห่วงนะครับผมเล่นรถนะครับผมจะคัด body อยู่แล้วนะครับเรื่องภายในเรื่องวัสดุภายในให้มันสมบูรณ์นะครับเดี๋ยวผมจะพาไป test ระบบไฟฟ้าของคันนี้กันครับ ผมจะพามาดูในเรื่องของระบบไฟฟ้าของคันนี้หน่อยนะครับคันนี้ไมล์อยู่ที่ แปดหมื่น กิโลนะครับลูกค้าไมล์ แปดหมื่น นะแต่ว่า Brio นะครับพวงมาลัยมันชอบลอกอยู่แล้วนะครับแต่ว่าเรื่องภายในเนี่ยก็ดูจากภายในนะครับขาวนวลอยู่แล้วสำหรับ Honda Brio คันนี้นะครับรุ่นนี้ Brio รุ่นใหม่ๆมี Airbag คู่หน้าตั้งแต่รุ่นเริ่มต้นนะครับลูกค้าเพราะว่าในเรื่องของพรบหรือว่าในเรื่องของกฎหมายควบคุม คือกฎหมายยานยนต์อ่ะมันต้องมีเน้นความปลอดภัยให้กับลูกค้าอยู่แล้วนะครับบังคับทั้งหมดเลยในเรื่องของความปลอดภัยมีระบบเบรก เอ บี เอส ให้ด้วยนะครับในเรื่องของความปลอดภัยต้องมาที่หนึ่งอยู่แล้วสมัยนี้นะครับสำหรับรถรุ่นใหม่ๆมีตั้งแต่ตัวเริ่มต้นนะครับอ่ะเกียร์ธรรมดาเกียร์ดีเครื่องดีนะครับตอนนี้ผมสตาร์ทเครื่องยนต์อยู่นะครับเนี่ยน้ำมันเตือนเนี่ย คือมันขับได้ไกลมากนะครับลูกค้าผมบอกตรงๆนะครับคือมันขับได้ไกลมากจริงๆนะครับเก๊ะนะครับสวยนะครับ book service ครบ เหมาะสำหรับรถสะสมนะครับผมก็เลยซื้อมานะครับเล่มพร้อมโอนนะครับเล่มพร้อมเลยแล้วก็รีโมทนะครับรีโมทนี้ผมไม่แน่ใจไม่เคยใช้นะ ไม่เคยใช้เหมือนกันนะครับไม่เคยใช้อันนี้ผมบอกตรงๆนะครับ แล้วก็รถเนี่ยแอร์เย็นนะครับ เนี่ยครับ เครื่องเงียบมาก ตอนนี้ผมสตาร์ทเครื่องยนต์อยู่นะ ได้ยินแต่เสียงพัดลมแอร์ทำงาน อ่ะ โอเค แล้วก็ในเรื่องของ เอ ซี นะครับ กดทำงานปกติทิศทางของลมนะครับ นี่ครับ ลงลมลมลมออกพื้นนะครับ เย็น อันนี้ปรับอุณหภูมิของแอร์นะครับ ดิบๆผมชอบมากเลยนะ เอาจริงๆผมชอบมากเลย ผมอยากได้โลตัสมาใช้อยู่เหมือนกัน อ่ะ อันนี้ติดแล้วนะครับ ต่อครบนะครับ ลูกค้าวัดรอบต่อครบนะ โอเค ก็ถือว่าใช้ได้นะครับ ไฟเลี้ยว ขวาซ้ายติดหมดนะครับ กระจกด้านซ้าย คือมันต้องฝั่งนี้นะ กดฝั่งนี้ กระจกใช้งานได้ครบครับนะครับ ด้านขวาใช้งานได้ครบครับ ชอบมากเลย ดิบมาก ชอบมากนะครับ แล้วก็กระจกไฟฟ้าเนี่ย ไฟฟ้าคู่หน้า แต่ว่าจะเป็นปุ่มเดียวนะครับ ลูกค้า เป็นปุ่มเดียวนะครับ สองฝั่งนะครับ นี่ครับ ปุ่มสองฝั่ง สวยนะ คอนโซลสวยมากนะครับ แล้วก็ผมอ่ะเป็นคนรักความสะอาดนะครับ เป็นคนรักความสะอาดมาก เดี๋ยวผมให้ดูนะครับ รถผมกับพี่ชายผมสะอาดมากนะครับ รถจอดในร่มตลอดนะครับ จอดในร่มตลอด อันนี้ระบบไฟไม่มีอะไร แล้วก็นี่พวงมาลัยเสียงยางนะครับ เสียงยางเหนียวมากนะครับ เพราะว่ายางใหม่ อันนี้พวงมาลัยเบามากนะครับ ลูกค้า พวงมาลัยเบามาก เกียร์ก็เข้าง่ายทุกเกียร์นะครับ เป็นเกียร์ manual นะครับ ลูกค้า เข้าง่ายทุกเกียร์ครับ คลัตช์นุ่มมากนะครับ คลัตช์ก็สไตล์ใช้งานเลย สเต็ปใช้งานนะครับ ลูกค้า แล้วก็ในเรื่องของเพดานนะครับ สวยเหมือนกันนะครับ สวยเหมือนกันเลย อ่ะ โอเคสำหรับคันนี้ จบแน่นอนนะครับ เบรกมืออะไรใช้ได้ครบหมดนะครับ นี่ฮะ ใช้ได้ครบหมดเลย คือพูดตรงๆ รถใหม่ดีๆนี่เองนะครับ พวงมาลัย Honda นะครับ มันจะเป็นคล้ายๆว่าเป็นหนังที่มันพ่นสีทับนะครับ มันจะลอกง่าย พวงมาลัยชอบลอกอยู่แล้วนะครับ แค่ใส่ปลอกหุ้มเนี่ย มันก็ลอกแบบนี้นะครับ เพราะว่าลอกทั้งวงเนี่ย คือผมเขาเรียกว่าอะไรนะครับ ตอนที่มาเนี่ยคือใส่ปลอกหุ้มมา ผมไม่ชอบรถที่มันมีปลอกพวงมาลัยเลย แล้วก็พอดึงออกปุ๊บ มันจะเหนียวติดนะครับ เพราะมันเกิดความร้อน แล้วก็หนังข้างในปลอกมันเป็นหนังนะครับ เป็นหนังยางก็สีตรงนี้ก็จะติดออกไปสำหรับ Honda Brio คันนี้ครับ ย้ำอีกทีหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นเครื่องยนต์ หนึ่งพันสองร้อย ซี ซี i-VTEC ครับ เป็นเกียร์ธรรมดา ห้า สปีดครับ ในเวท Eco Car ครับ รถรุ่นนี้ก็จะประหยัดน้ำมันมาก ๆ ครับ แต่คันนี้ข้อดีคือ Eco Car มันจะอยู่ส่วนใหญ่เนี่ย มันจะมีแค่ สาม สูบใช่ไหมครับ แต่ Honda กับพวก Suzuki Swift หรือว่า Toyota เนี่ยก็จะเป็น สี่ สูบนะครับ แต่ว่าถ้าพวกตระกูล Mitsubishi หรือว่าพวกอานิสสันมาร์ชก็จะเป็น สาม สูบนะครับ แต่คันนี้ข้อดีคือเป็นเครื่องยนต์ สี่ สูบ แต่ Honda City รุ่นใหม่ๆ เทอร์โบก็จะเป็น สาม สูบนะครับ เป็นเครื่อง หนึ่งพัน ซีซี เหมือนกัน แต่ว่ารุ่นนี้ก็ยังเป็นเครื่องยนต์ เอ็น เอ เน้นความเหนียวอึดทนอยู่แล้วสำหรับเครื่องยนต์ เอ็น เอ นะครับ ไม่มีเทอร์โบมายัดพ่วงเข้าไปนะสำหรับรถรุ่นเก่าๆ รุ่นใหม่ๆก็เป็นเทอร์โบหมดแล้ว แต่ก็ข้อดีคือมันก็เหนียวทนนั่นแหละครับ เอาไปจูน remap ต่อยอดได้เลยนะครับสำหรับคันนี้ผมขายอยู่ที่ หนึ่งแส หกหมื่นเก้าพัน บาทครับ ก็ทุนมันท่วมกว่านี้แน่นอนครับ Brio เนี่ยคันนี้ก็จะเป็นรุ่นเริ่มต้นนะครับ แต่ว่าเป็นกระจกไฟฟ้าคู่หน้านะครับ ข้างหลังก็จะเป็น manual ออกสไตล์ดิบๆ นิดนึงนะครับ เกียร์ธรรมดามือ สอง ต้องแพงกว่าอยู่แล้วนะครับ แต่ถ้าเป็นเกียร์ออโต้เนี่ย ถ้ารุ่นของ Eco Car เนี่ย มันจะเป็นเกียร์ ซี วี ที ครับ แต่คันนี้เป็นเกียร์ธรรมดา มันก็เหนียวทนอยู่แล้วนะครับ เอาไปซิ่งได้เลยนะครับ ต่อยอดได้เลยอ่ะคันนี้ผมขาย หนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทครับสำหรับคลิปนี้ อี พี นี้ครับ สวัสดีครับ